สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับ วันนี้จะมาทำ deck profile เป็น Magic World นะครับ สายใหม่นะครับ อย่างสายโจรมายาดราโกนะครับ หรือ Drago Phantom Thief นะครับผม ก็ deck นี้เนี่ย เป็น deck ที่มีความพิเศษตรงที่ว่า buddy เราเนี่ย ไม่ใช่ monster แต่เป็นเวทมนต์นะครับผม แล้วก็มีการเล่นเกี่ยวกับสมบัติเวทมนต์นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเทคของ buddy ก่อนนะ buddy นะครับ ปราสาทลอยฟ้าแห่งกองโจรมายาดราโก เลบราโมริสนะครับ ก็มีความสามารถนะครับ การ์ดนี้สามารถใช้เป็น buddy หากการ์ดนี้อยู่ใน buddy zone และ flag ของเราเป็น Magic World เราไม่สามารถ call monster อื่นที่ไม่ใช่โจรมายาดราโกได้ แล้วก็เมื่อเวทมนต์ที่คู่แข่งร่ายจากบนมือ ถูกนำลงช่อง drop ให้นำการ์ดนั้นเนี่ยไปคว่ำไว้บนสนามคู่แข่งครับ ในโซนเวทมนต์เอ้ยในโซนเวทมนต์นะครับ ก็คือถือว่าเป็นสมบัติเวทมนต์นะ แล้วก็หาก buddy ของเราเป็นเวทมนต์เนี่ยนำการ์ดใบบนใบบนสุดสี่ใบคู่แข่งเนี่ย วางคว่ำหน้าไว้บนสนามคู่แข่งในโซนเวทมนต์นะครับผม ก็คือใบเนี้ย ถ้าร่ายปุ๊บเนี่ย ถ้า flag เราเป็นเป็นเวทมนต์เนี่ย มันจะเอา top กองสี่ใบไปเข้าสมบัติเลยนะ โคตรเก่งเลยนะ แต่แลกกับการที่เรา buddy gift ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยว deck จะมีอะไรมาดูกันเลย มาดูที่ monster size สามก่อน ผมใส่ใบนี้ติดไว้ใบหนึ่งนะ คนนี้นะครับมี call cost นะครับนำ monster โจรมายาดราโกบนสนามหนึ่งใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายสอง gauge มี skill Counter Act นะครับ หากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์ call การ์ดนี้จากบนมือโดยจ่าย call cost นะครับ หากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์สี่ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้ได้รับ critical บวกสองหากมีหกมันจะได้ power กับ def บวกหมื่นนะ หากมีแปดนะ การ์ดนี้ได้รับ quadruple attack นะ มี move soulguard มี counter attack ด้วยนะ ตัวตัวนี้โคตรแรงนะ โคตรเก่งเลย ต่อไปครับมาดูไปที่ตัวหลักของเรานะครับผมก็ โจรมายาสุดอลังการวินแฮร์รี่วินแฮร์รี่นะครับ มี call cost นะครับจ่ายหนึ่ง gauge top กองเข้า soul นะ มี skill Counter Act ครับ ในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายนะครับ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ถ้าจ่ายนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบดู top กองคู่แข่งสี่ใบนะครับ เลือกสองใบเนี่ย ไปไว้โซนสมบัติเวทมนต์นะ อีกสองใบเนี่ยไปไว้ใต้กองนะครับผม เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn มี move double attack soul guard นะ แต่เป็นไม่ติดชื่อ skill นะ ก็คือพอ call มาใหม่ก็ใช้ skill ได้นะครับผม ติดไว้สี่เลย ต่อไปเป็นตัวฟาร์มครับ คนนี้บอกว่า มีความสามารถนะครับ โจรมายาผู้ไวดุจประหลอดนะครับ แฟนโทมาเรียลุกแมน call ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากบนสนามมีโจรมายาดราโกใบอื่นอยู่ครับ ชาร์จสองจั่วหนึ่งหากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์สองใบหรือมากกว่าได้จั่วอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็หากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์สี่ใบการนี้ได้รับ Triple Attack นะ อย่างนี้เก่งมากเลยนะตัวนี้ ติดสี่เลย monster ใบสุดท้ายนะครับ ก็เป็นตัวฟาร์มหาของนะ ก็คือ ตัวนี้นะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทิ้งมือหนึ่งครับนำ monster โจรมายาดราโกที่มีคำว่าแฮร์รี่ในชื่อการ์ดหรือ item โจรมายาดราโกไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือจากนั้นสับกอง มี counter act ครับในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายนะ สามารถนำการ์ดนี้บนสนามเรากลับขึ้นมือได้ ถ้าทำ call โจรมายาดราโกที่มีไซส์สองหรือสูงกว่าจากบนมือไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost นะ ก็มันทำให้เรานั้นสามารถ call แฮร์รี่ได้สองครั้งเลยนะ เป็น counter call monster มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูที่เวทมนต์กันหน่อย เวทมนต์ deck นี้คือโคตรเยอะเลยนะ Magic World ครับ มาดูกันที่ มาใบแรกเลย Nice One ครับ Nice One หนึ่ง gauge จั่วสองครับผม สามใบ การทดลองของเซฟิลอสสามใบครับ ก็คนนี้บอกว่าร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อ turn นี้เราทำการร่ายเวทมนต์นะครับ เคาน์เตอร์ดูสองหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้า gauge นะ ใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ก็คือร่ายใบนี้ได้ turn ละครั้งนะติดไปสามเลย ต่อไปครับเป็นปราสาทนะ ก็เหมือนเดิมที่ผมอธิบายไปต้นคลิปนะ ก็คือร่ายปุ๊บก็คือ ถ้ามี buddy เป็นเวทมนต์นะ เอา top กองสี่ใบคู่แข่งไปไว้โซนเวทมนต์เลยนะ ต่อไปเป็นเวทนี่นะครับ ไว้รับบ้างนะ คนนี้บอกว่าร่ายการ์ดใบนี้ได้ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งนะ cast cost นะครับจ่ายหนึ่ง gauge นำ monster โจรมายาดาโกบสามของเราขึ้นมือนะ แล้วก็เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์หกใบหรือมากกว่าจนจบ turn นี้ ความเสียหายที่เราได้รับลดลงสามหน่วย มันบอกจนจบ turn นี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะลดสามหน่วยตลอดเลย ตีไปสามใบ ต่อไปครับเป็นใบนี้นะ ใบนี้เลสเก่งนะ ก็คือร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์บนสนาม เคาน์เตอร์ rest monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ หากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์หกใบหรือมากกว่า rest ทุกใบในสนามคู่แข่งแทน โคตรเก่งเลยนะ ติดไว้สี่ใบเลยนะ ก็คือถ้ามีหกก็คือ rest rest หมดเลยแบบทั้งสนามนะ โคตรเก่งเลยนะ ติดไว้สี่เลย หรือใครอยากจะใส่สามหักไปใส่อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับเป็น Still Time We Say Goodbye ร่ายการ์ดใบนี้ได้ใน turn เราเท่านั้นนะเคาน์เตอร์ครับหากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์สองใบหรือมากกว่าชาร์จสอง gauge มีสี่จั่วสองมีหก heal สองมีแปดยิงสองนะ ร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ต่อไปเป็นเวทเซตครับ My Funny Venus บอกว่าเซตอันนี้อยู่บนสนามนะ แล้วก็ความสามารถของโจรมายาดราโกเนี่ยทุกใบบนสนามไม่ถูกยกเลิกโดยความสามารถการคู่แข่งนะ แล้วก็เมื่อสมบัติเวทมนต์ถูกวางบนสนามคู่แข่งชาร์จจัว ใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็เซตได้ใบเดียว ในสนามนะ ติดไปสองใบ เวทนะครับ อันนี้เป็นเวทที่ผมคิดว่าติดไว้สำคัญนะ เวทต่อไปจะเป็นเวทที่ อ่า ควรเอามาใส่เพิ่มเติมนะครับผมอ๋อแล้วก็ผมก็ลืมอีกสองใบที่ต้องจำเป็นต้องใส่นะ Recover Well ครับวันนี้สำคัญนะครับ ก็หากความสามารถของการ์ดคู่แข่งทำให้ต้องทิ้งการ์ดบนมือของเรานะครับ เราสามารถแสดงการ์ดใบนี้จากบนมือและจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อ เพื่อให้การ์ดจากบนมือเราเนี่ยไม่ถูกทิ้งจากความสามารถนั้น แล้วก็มี skill counter ครับ เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้ ชาร์จสอง gauge นะครับ หรือครั้งต่อไปที่พลังชีวิตของเราได้รับความเสียหายจากการโจมตีนะครับ ใน turn นี้ความเสียหายนั้นลดลงเป็นศูนย์นะติดไปสองใบ ต่อไปก็จะเป็น Holy Magic นะครับผมติดไปสองใบนะ คนนี้บอกว่านำเวทมนต์สามใบหรือมากกว่าที่มีชื่อแตกต่างจาก drop ของเราเนี่ยกลับเข้าสู่กองการ์ดนะ จากนั้นสับกองเพื่อชาร์จสอง gauge heal สองจากนั้นถ้านำกลับเข้ากองหกใบหรือมากกว่าได้จั่วสองถ้านำกลับเก้าใบหรือมากกว่ายิงสามนะ ได้ที่เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn โอเคนะ อันนี้เวทจำเป็นนะ ต่อไปครับเป็นเวทที่ใส่ไว้อย่างละใบนะ อย่างแรกเลยต้องเป็นเวทของกาก้านะ มหาเวทวงแหวนแห่งมังกรเทพนะ คนนี้เนี่ยเป็นเวทเซตนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ skill เมื่อเริ่ม turn คู่แข่งเลือกเวทมนต์จากช่อง drop เราหนึ่งใบ เราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าทำนำการ์ดที่เลือกขึ้นมือนะ เอามาหาเวทใน drop ขึ้นมือได้นะ โคตรเก่งเลยนะ ติดไว้หนึ่งใบครับ พอถ้าสมมติเราติดใบนี้ได้หนึ่งใบเนี่ย เราก็สามารถเอาการ์ดเวทมนต์จาก drop เนี่ย ใบไหนก็ได้นะ ขึ้นมือนะ แล้วเราก็ทิ้งมือหนึ่ง ซึ่งแบบการ์ดบางใบในนี้มีตามเนี้ยสามารถหยิบได้เลยนะหนึ่งใบหยิบเลย แล้วแต่จะใช้นะ หรือจะหยิบใบใบฟาร์มพวกนี้ใบไว้ไว้กันเนี้ยได้เหมือนกันครับผม มามาดูใบต่อไปกันเลย Fake Out ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตี turn คู่แข่งเท่านั้น Cast Cost นะครับนำเวทมนต์จากช่อง drop หนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดเรายกเลิกการโจมตีจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ ติดไว้หนึ่งใบครับ พรแห่งเทพสุริยันหนึ่งใบ เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างจนจบ turn นี้พลังชีวิตเราจะไม่รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดหรือ เลือกการ์ดหนึ่งใบสนามจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกนั้นไม่สามารถถูกนำออกจากสนามนะ จากความสามารถคู่แข่งนะครับผม ติดมาใบหนึ่ง Loyalty หนึ่งใบครับผม Loyalty นะ อันนี้ skill ที่ทุกคน ชอบนะรู้ๆกันอยู่ส่วนใหญ่จะใช้ skill ที่ คู่แข่งไม่สามารถ call monster มากกว่าสามใบนะ ที่เหลือก็ได้ใช้บ้างบางบาง skill ก็ไม่ได้ใช้นะ ติดไว้ใบหนึ่งนะ อันนี้เป็นเวทที่ผมใส่นะ เพราะว่า แฮร์รี่เนี่ยมันเป็น deck ที่ใช้ gauge แม่งโคตรเยอะเลย เราต้องติด เวทที่เอาไว้ฟาร์ม gauge นะ เอาไว้ก็คือ กุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่หนึ่งนะ เคาน์เตอร์ชาร์จสอง gauge นะ ก็ ส่วนใหญ่เวทที่ใส่มาพวกเนี้ย คือไล่ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นทีละใบใช่ไหม เอามาให้ Holy Magic เนี่ยเก็บเข้าไปต่อนะ แล้วเราก็จะได้ฟาร์มต่อด้วยครับผม ต่อไปครับ No Pain No Gain Cast Cost ครับสอง gauge แล้วก็จั่วสองทิ้งหนึ่งนะครับผม ไว้หนึ่งใบ อันนี้เวททายนะครับ Chronos Bundy Art จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นหากเกมนี้เรา Reversal Flag ไปแล้วสองครั้งหรือมากกว่าจั่วอีกหนึ่งนะครับร่ายได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn Time Sale ครับสอง gauge สองเลือดจั่วสองครับผม อันนี้วอลลี่อ่ะ เคาน์เตอร์นำกลับสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือ ตัดเวทครับผม ติดไว้หนึ่งใบ แล้วก็ Buddy Block ติดไว้หนึ่งใบนะ ก็จัน gauge เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจาก สองอย่างต่อไปนี้นะ ครั้งต่อไป ที่พลังชีวิตของเราได้ความเสียหายความเสียหายนั้นลดลงสามหน่วย แล้วก็ใน turn นี้ถ้าคู่แข่งโจมตีสี่ครั้งหรือมากกว่า เราจะไม่ได้ความเสียหายจากการโจมตี นะครับ เวทมนต์มีเพียงเท่านี้เลยครับผม ต่อไปมาดูที่ item นะ item มันคือ อะไรอะมอไซค์รถ แมลงวัน แมงมุม อะไรก็ไม่รู้ก็ช่างมันเถอะครับ Equip Cost นะครับจ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะหากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์สี่ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้และ monster โจรมายาดาทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลาย และไม่ถูกนำกลับขึ้นมือจากความสามารถคู่แข่ง หากบนสนามคู่แข่งมีสมบัติเวทมนต์หกใบหรือมากกว่าโจรมายาดาโกทุกใบบนสนามสามารถโจมตีใส่พลังชุพลังชีวิตคู่แข่ง ได้แม้คู่แข่งมี monster ช่องกลางมี double attack นะ ก็คือตีข้ามหัว monster ครับ น่าจะอารมณ์เหมือน Shadow Dice ไหมอะน่าจะเหมือนนะ ตีสองใบนะ ต่อไปครับเป็นไม้ตายครับผม Lullaby of Steam Sky ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อ turn นี้เราทำการโจมตีสองครั้งหรือมากกว่า และเรามีโจรมายาดราโกอยู่บนสนาม link attack นับเป็นหนึ่งครั้ง cast cost ทำลายสมบัติเวทมนต์บนสนามคู่แข่งกี่ใบก็ได้และจ่ายสอง gauge สร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยจาก ตามจำนวนสมบัติเวทมนต์ที่ถูกทำลายโดย cast cost ของการ์ดนี้นะ โคตรแรงเลยนะ ยิงแรงมาก ยิงแบบสมบัติเขามีเยอะๆเนี่ยทำลายหมดนี่แม่งยิงตายครับ เลือดเป็นยี่สิบก็อาจจะตายนะ โอเคครับผมก็สำหรับ deck profile นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ เย้